ทาหุ้งสหสมัตินีตินทสาวุธันตังคิริเมฆขรังอุติตะโครตเซนมารังทานาที então, ่ธรรมวิชนาชิตตวามุนินทัวทันเตตศาปวตุเตชยมังคลานิมาลาติเิงขมติโยเนตสาภราติงโคลัมปนาละวกรมาขมะาปยาขันคันตีสุทันดวิชนาชิตตวามุนินนทวทันเตตศาปวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงขชจวรางัติมาตบูตัง ทาวันจิจากรกามเสนีวสสุธาลุนันตังเมตํามุสเซจวิชินาชิตวามุเนโทกันเตระซาภวตุเตชยมังคะลานิโอคีตระกาตมติหาตสุธาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังงุลิมาละวันตังหีตีปิสังขตมโนชิตวามุเนโทกันเตระซาภวตุเตชยมังคะลานิกาตวานกาตมุลรางิวะคาพินิย กินใจยัถูกเถวจนางชยกายมาชีสันเตนะโซมวิชินาชิตตวามุเนินทัทันเตตะสซาวัตุเตชยมังคลานีศาจังวิหายมติศาจักกว่าทักีตุงว่าทาปิโรปิตามนางอดียันทปูตังปัญญาปฏีประเชิตัวชิตวามุนินทัวทันเตตะสซาวัตุเตชยมังคลรานีนันทัวปนันชับปูชักังวีปูทางมาเหตเทงปูเทนเทธระปูชคีนัปมาปยันตัว ยธูปะเทสวิชินาชิตตวามุนีทัวทันเตตัสซาปวัตุเตชยมังคะลานีโตข้าหาเีติปุจคีนาสุธาตหาพรมพรมังวิสูตวิสุติเมียที่กับกาลิตานังยานาคเทสวิชินาชิตตวามุินทัวทันเตตัสซาปวัตุเตชยมังคลานีเอตาปิภูทชยมังคะลาอีคทาท้าโยวัจโนทินาจินเนสารตีวัตันเต นิกวานิกวิวิธานิจุปาทวานิโมข้างสุข้างอ่ะที่ก็เหมือยนนารัวสปัญญวนมหาการุณิกูนาทุหิตายสาปปานินางปูเรตวาปาแล้วมีสาปาปะตัมซ้ำปติโมตมังเยเตนะสัจวาเชนะหตุเตชะยามังขะลังคะลังชยันตัวผัวที่ยามุเสักยานังนันทวาเยวังตะวังวิชโยหูวิชยาสุชยามังคะเรีอปราชินะ จัปปัญจะลังเกสีเซปัทวิโมคะรียภิเสเกสะพุทธานังอาปาปะโตปโมตเตียสุนางคาตังสุมังคาลังสุปภาพาตังสุโหติที่ต <go> ังสุขโนสุโมหตโตจัสรินพัมปัมมาจาริสุปัชกินังกายกรามังวาจากรามังปัทาคินังปัทาคินังมโนกรามังปานีพิเตปัทาคินังปัทชคินังนิกาตวานระพันตันเตี ปาทาคีเนียพระวตุสาพมังคะลังลาขั้นตุสาพตทีวตาสาวปตพุทธานุภาเวนัสธาโสเทพระวันจุติยพระวตุสาพมังคะลังลาขั้นตุสาพระทีวตาสาพธรัมมานุภาเวนัสธาโสเทพระวันจุติยพระวัตุสาพมังคระลังลาขั้นตุสาพระทีวตาสาพผสังฆานุภาเวนัสธาโสเทพระวันจุติย